วิเคราะห์วิจารณ์กับศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์ทบทวนผลงานการพากย์ในสัปดาห์ที่ผ่านมาครับชนะสองแพ้สองครับคู่ที่หนึ่งนะครับเป็นการพบกันระหว่างก้องชัยวัฒน์เกียรติชัยวัฒน์นะครับผมก็ออกไปที่น้ำเงินครับคู่ที่หนึ่งแพ้คู่ที่สองชนะ นะครับและคู่ที่สามก็ชนะคู่ที่คู่เอกก็มาแพ้ครับ ว่ากันในสัปดาห์นี้ครับเป็นมวยไทยเจ็ดสีนะครับสามคู่และก็เป็นมวยรอบปูนเสือหนึ่งคู่ คู่ที่หนึ่งเป็นการพบกันระหว่างไข่มุกขาววจักรวุฒิพบกับงานเสาทรัพย์สมบูรณ์ฟาร์มในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ ไข่มุกขาววจักรวุฒิครับคู่นี้ครับเป็นคู่มวยต่างศึกต่างสาย นะครับระหว่างกลุ่มพลังใหม่นะครับที่มวยชกนะครับที่วิธีมวยสยามอ้อมน้อยหรือว่าศึกเจ้ามวยไทยเป็นส่วนใหญ่นะครับอย่างด้านไข่มุกขาววันนี้ครับข้ามศึกข้ามสายมาชกกับทางด้านเสาทรัพย์สมบูรณ์ฟาร์ม นะครับปกตินะครับเห็นเสาชกในรายการของเกียรติเพชรนะครับก็จะชก คู่สามหรือว่าคู่รองนะครับวันนี้นะครับ นำมาเป็นคู่เปิดหัวถือว่าคู่นี้ก็น่าเป็นน่าจะเป็นคู่ที่น่าติดตามและก็น่ารับชมอีกคู่หนึ่งเลยนะครับ ไข่มุกขาววจักรวุฒิครับเป็นมวยอายุสิบเก้าปีส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตรครับเป็นมวยขวาจากนครศรีธรรมราชปัจจุบันเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเพชรสี่หมื่นครับมีคุณวิทยาเพชรสี่หมื่นครับเป็นผู้ดูแลในการฟิตซ้อม ไข่มุกขาวครับเป็นมวยเข่า ไข่มุกขาวครับเป็นมวยเข่าล้วนๆครับประเภทเข่าล็อกรัดมัดตีนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงประเภทปั้มรัดฟัดตียิ่งชกยิ่งตัวใหญ่ยิ่งชกยิ่งแกร่งไปข้างหน้านะครับจะชกในเวทใหญ่นะครับต้องลุ้นปลายยกสี่ยกห้าครับหากว่า เชียร์นะครับในส่วนของไข่มุกขาววจักรวุฒินะครับหมัดหนักศอกแรงนะครับถือว่าเป็นอาวุธลับที่สามารถทำได้ค่อนข้างดี ฟอร์มการชกสามฟอร์มหลังมีแพ้คะแนนทางด้านก้องพิชิตแดนเซนจูดี้ ชนะน็อกยกที่สามทางด้านเพชรทองขวัญกอซอยตัน ล่าสุดมาชนะน็อกยกที่สามทางด้านคาร์ลอสเซเว่นมวยไทย ส่วนด้านคู่ชกวันนี้ครับนักมวยสายศึกในฝั่งเกียรติเพชรเสาทรัพย์สมบูรณ์ฟาร์มนะครับเสาทรัพย์สมบูรณ์ฟาร์มนะครับเป็นมวยอายุยี่สิบปี ส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตรครับเป็นมวยขวานะครับเป็นมวยเข่าบวกฝีมือนะครับจากจังหวัดนครพนมปัจจุบันเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสจเล็กเมืองนนท์ เสาทรัพย์สมบูรณ์ฟาร์มครับเป็นมวยขวา เป็นมวยเข่าครับประเภทปั้มรัดฟัดตีนะครับ วงนอกครับก็มีดักเตะดักต่อยถือว่าอาวุธนะครับวงนอกดูว่าวันนี้ได้เปรียบนะครับดักเตะดักต่อยถือว่าเป็นมวยที่นะครับมีอาวุธที่ชัดเจนนะครับก็ชกระดับคู่รองคู่เอกมาบ่อยนะนะครับสำหรับเสานะครับอาจจะเป็นรายการลุมพินีหรือว่าราชดำเนินแต่ว่าวันนี้ครับ ได้มาเป็นแค่คู่เปิดหัวนะครับถือว่ารายการมวยของช่องเจ็ดสีวันนี้ก็ถือว่าจัดไว้ได้ค่อนข้างแน่นนะครับ ลูกหมัดลูกศอกอาวุธลับนะครับก็ถือว่าทำงานได้ค่อนข้างดีครับแต่ว่าจะเสียในเรื่องของแรงปลายนะครับปลายยกสี่ยกห้าถ้าหากว่าถูกบดถูกเบียดหนักๆแน่นๆนะครับก็มีโอกาสที่จะออกทะเลหรือว่ามีโอกาสยุบช็อตเหมือนกัน ฟอร์มการชกสามฟอร์มหลังมีแพ้นอกยกที่สี่นั่นเพชรตาปีโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์ ชนะคะแนนทางด้านเพชรอานนท์นกเขากมสิบเอ็ดล่าสุดมาชนะคะแนนทางด้านก้านทองทอเมืองหลังสวน สำหรับคู่นี้ครับเป็นการพบกันระหว่างไข่มุกขาววจักรวุฒิพบกับเสาทรัพย์สมบูรณ์ฟาร์ม คู่นี้ครับเป็นมวยเข่าปะทะมวยเข่านะครับแต่ว่าเสานะครับจะมีฝีมือมาเสริมไข่มุกขาวครับเป็นมวยขวาส่วนเสาก็เป็นมวยขวาเหมือนกันครับวันนี้ครับส่วนสูงนะครับ ตามข้อมูลก็คือนะครับหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตรนะครับเหมือนกัน ไข่มุกขาวครับออกทรงเป็นมวยเข่าล้วนๆครับประเภทปั้มรัดฟัดตี ยิ่งชกยิ่งตัวใหญ่ยิ่งชกยิ่งแข็งแรงไปข้างหน้าครับประเภทชกยกหกยกเจ็ดครับปั้มรัดฟัดตีแข็งแกร่งแข็งแรง เวทการชกนะครับสองสถิติฟอร์มหลังนะครับชก เวทใหญ่เหมือนกันนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่แล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์นะครับและก็ถือว่าก็ได้ชก ในรายการกลางวันบ่อยเหมือนกันนะนะครับสลับทางด้านไข่มุกขาวดูว่าไม่น่ามีปัญหานะครับในการชกกลางวัน ส่วนด้านเสาทรัพย์สมบูรณ์ฟาร์ม นะครับเสาครับเป็นมวยประเภทมวยเข่ามีลูกฝีมือครับวันนี้ดูว่าลูกฝีมือนะครับดูดีกว่านะนะครับดักเตะดักต่อยดักเสียบดักแทง นะครับวันนี้ครับมีเดินบ้างมีถอยบ้างนะทางด้านเสา นะครับปกติเสาครับก็ชกที่เวทนี้นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับเป็นมวยที่ นะครับออกอาวุธได้ค่อนข้างชัดเจนอีกคนหนึ่งเหมือนกันครับทางด้านเสานะครับถ้าหากว่าแรงปลายดีนะครับสามารถ บริหารพละกำลังได้เนี่ยมีโอกาสชนะค่อนข้างสูงนะครับด้านเสาทรัพย์สมบูรณ์ฟาร์มแต่วันนี้นะครับในการชกกลางวันดูว่าจะเป็นปัญหาให้กับเสาหรือไม่ เพราะปกติเสาครับจะชก ช่วงกลางคืนเป็นส่วนใหญ่นะครับสำหรับคู่นี้ครับเมื่อเปรียบเทียบกับเวลาส่วนตัวนะครับในการวิเคราะห์วิจารณ์ล่วงหน้ายังออกชอบไปที่นั่นเสาทรัพย์สมบูรณ์ฟาร์มนะครับวันนี้ครับส่วนตัว นะครับดูว่าเสานะครับก็ ชกระดับคู่รองคู่เอกนะครับแต่ละไฟก็ถือว่า ที่ดูมาก็เสาก็ทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะครับไม่มีลูกยอมง่ายๆถึงแม้ว่าบางไฟก่อนก่อนนะครับ ช่วงหลังๆนะครับประมาณ เจ็ดแปด ไฟนี่ เจ็ดแปด ไฟหลังนะครับ เวลาที่โดนยุบโดนบทโดนเบียดแล้วยุบนะครับหรือว่าออกลูกยอมนี่หรือว่าหลังๆก็แก้ไขแล้วก็พัฒนาอาวุธนะครับความแข็งแกร่งแข็งแรงดูว่า พัฒนาได้ค่อนข้างดีแล้วนะครับส่วนตัวคุณนี้ครับออกชอบแบบส่วนตัวเลยนะนะครับออกชอบที่นั่นเสาทรัพย์สมบูรณ์ฟาร์มวันนี้ครับอาวุธมวยชัดเจนกว่า จะสามารถเก็บชัยชนะไปได้ชื่นชอบที่นั่นเสาทรัพย์สมบูรณ์ฟาร์มครับ